นะคะ เรามีวิธีล้างเครื่องสำอางให้สะอาด
อืมอืม
ล้างแล้วหน้าใสสวยไม่เป็นสิวด้วยตามน้องเดียไปเลยค่ะ
อ่า
นี่เลยที่เห็นอยู่ข้างหน้าเรานี่คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้เช็ดหน้าหรือล้างหน้า
แบบแรกก็คือจะเป็นเป็นตัวล้างแบบเนื้อครีมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบเนื้อ oil อะค่ะ ส่วนที่สามนะคะก็จะเป็นแบบน้ำค่ะ ส่วนที่สี่ก็คือจะเป็นเนื้อบาล์ม
แล้วอย่างสาวๆถ้าแบบแต่งหน้าจัดเต็มขนาดนี้เราควรจะเริ่มล้างจากตรงไหนก่อนนะคะ
ส่วนแรกนะคะก็คือต้องล้างจากตาก่อนนะคะ ตาแล้วก็ค่อยล้างมาที่ปากแล้วก็ส่วนที่เหลือก็นวดคลึงได้เลย
โอเคถ้าอย่างนั้น นวดทางหน้าได้เลยใช่ไหมคะ
ทั้งหน้าได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องดึงขนตาปลอมออกก่อน ดึงจากหางนะคะ ไปหัวตา
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงออก แล้วก็ใช้เนื้อบาล์มนะคะ ค่อยๆคลึงค่ะ จากหางหางตาไปหัวตาก็ใช้วิธีการวน ใช้กระดาษทิชชู่หรือสำลีรองนิดนึงนะคะ เช็ดมัสคาร่าออก ไล่จากโคนขนตานะคะ แล้วก็เกลี่ยออก แล้วก็เป็นทิชชู่เช็ดน้ำเช็ดออก ต้องล้างไปตามแนวขนนะคะ เพราะว่าจะทำให้เส้นขนคิ้วเราจะได้ไม่ย้อนศรนะคะ เราเราก็จะทำให้ไม่เสียทรงนะคะ อันนี้
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นใช้สำลีหรือหรือกระดาษทิชชู่เช็ดออกนิดนึงนะคะ จับมุมปากเราไว้นะคะ ให้ตึงๆนะคะทำให้ผิวดูตึงเราก็จะเช็ดออกได้ง่ายอะค่ะ ใช้เนื้อบาล์มนะคะคลึง แล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะ ชุบน้ำเช็ดออกเหมือนกันนะคะ
ต่อไปคราวนี้เราจะมาเช็ดทางหน้าแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือใช้วิธีการนวดคลึงเหมือนเดิมนะคะ แต่ใช้วิธีการวนออก
คือวนออกไปเลย
<laughs> ก็ใช้วิธีการนวดหมุนเป็นวงกลมนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะใช้ทิชชู่นะคะ เช็ดออกตามลายขนเหมือนเดิม เหมือนย้อนรูขุมขนนิดนึง
แบบนี้สังเกตได้นะคะคุณผู้ชมว่าตัวรองพื้นหรือว่าตัวแป้งเนี่ยมันจะติดอยู่ในเนื้อบาล์มเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเช็ดออกแรงเลย เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงคะสวยใสไร้เครื่องสำอาง
เออ
ขอบคุณค่ะน้องเดีย
เออ
ขอบคุณเดอะบามด้วยนะคะ
เออเออตอนแรกหน้านาง
ค่ะ